ค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะสำหรับ EP นี้นะคะ EP 10 เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน และจำนวนคละนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาให้เราเปรียบเทียบเศษ1ส่วน2กับ เศษ5ส่วน6นะคะ แล้วเขาให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่า หรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ วิธี ทำนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้ เราต้องดูที่ตัวส่วน ว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ ถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อนนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้คุณครูจะใช้ตาราง การคูณนะคะ เข้ามาช่วยในการแปลงตัวส่วนให้เท่ากันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ มันมีหลายวิธีมากนะคะ ที่จะช่วยให้นักเรียนแปลงตัวส่วนให้เท่ากันนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูขอใช้ตารางการคูณในการ เปรียบเทียบให้กับนักเรียนดูนะคะ ตรงนี้เราจะใส่เครื่องหมาย x 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็เลข 2 และก็เลข 6 นะคะ อันดับแรกนักเรียนเอา2คูณ2ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ2คูณ2ได้4 2คูณ3ได้6คุณครูจะพอแค่นี้นะคะ นักเรียนอาจจะงง เอ๊ะ ทำไมคุณครูถึงพอแค่นี้ เหตุผลนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเลข6 ถูกต้องไหมคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเลข6 เท่ากันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะแปลงเฉพาะ เศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ คูณ แล้วก็ใส่เครื่องหมายหารนะคะ2คูณอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ2คูณ3ได้6คุณครูจะใส่3ข้างบนและ3ข้างล่างนะคะ อันดับต่อไปเราก็เอา1คูณ3ได้3อันดับต่อไปคุณครูจะเอา2คูณ3ได้6นะคะ หลังจากนั้นได้แล้วค่ะ คุณครูขอ ให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ถูกต้องไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พอเห็นใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเหลือ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า 3 น้อย กว่า 5 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแสดงว่า เศษ3ส่วน6น้อยกว่าเศษ5ส่วน6แต่เศษ3ส่วน6ไม่ใช่โจทย์ถูกต้องไหมคะ เป็นตัวที่เราแปลงมา เพราะฉะนั้นตอบ เศษ3ส่วน6ตัวจริงๆของมันคือเศษ1ส่วน2ก็ต้องมีค่าน้อยกว่าเศษ5ส่วน6นะคะ ค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ ถ้าเขาให้เราเปรียบเทียบจำนวนคละบ้างนะคะ2เศษ2ส่วน5กับ2เศษ3ส่วน10นะคะ เช่นเดิมค่ะ เขาให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาว่าจำนวนนับที่คุณครูวงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากันหรือไม่ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจำนวนนับ มีค่าจำนวนนับอย่างนี้นะคะ มีค่า เท่ากันนะคะ เรายังไม่สามารถตอบได้ว่าควรจะเติมเครื่องหมายอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำ เศษ2ส่วน5กับเศษ3ส่วน10มาพิจารณานะคะ คือตัวสีแดงนี้นะคะ ถูกต้องค่ะ เราต้องนำตัวสีแดงมาพิจารณานะคะ เช่นเดิมค่ะ เข้าสู่การเปรียบเทียบเศษส่วนตามปกติ เราต้องพิจารณาที่ตัวไหนก่อนคะ เยี่ยมมากค่ะ เราต้องพิจารณาที่ตัวส่วนก่อน ตัวส่วนนี้ไม่เท่ากัน คุณครูก็จะใช้ตาราง การคูณเข้ามาช่วยในการแปลงให้เท่ากันนะคะ ตรงนี้คุณครูจะใส่ เครื่องหมายคูณ 2 3 4 5 6 และฝั่งนี้คุณครูก็จะใส่ เลข 5 อีกอันหนึ่งครูใส่เลข 10 นะคะ อันดับแรกเราก็อะไรคะ 5 คูณ 2 ได้ 10 แสดงว่าเราไม่ต้องหาต่อแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่า ตรงนี้เป็น 10 ฝั่งนี้ก็เป็นอะไรคะ 10 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้น ก็จะกลายเป็นเราก็นำเฉพาะเศษ2ส่วน5มาแปลงเท่ากับเศษ2ส่วน5คูณ5ตัวนี้คูณอะไรคะถูกต้องค่ะคูณด้วย2เราก็เอา2คูณบนและ2คูณล่างหลังจากนั้นก็จะกลายเป็น2คูณ2ได้4 5คูณ2ได้10ถูกต้องค่ะได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะนำ เศษ4ส่วน10มาเปรียบเทียบกับ เศษ3ส่วน10นะคะก็จะกลายเป็น นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า4มากกว่า3ถูกต้องไหมคะ4ตัวนี้นะคะ มากกว่า3ตัวนี้นะคะ ดังนั้น เศษ4ส่วน10ก็จะมีค่ามากกว่าเศษ3ส่วน10ถูกต้องไหมคะ ทีนี้ปุ๊บเนี่ย เศษ3ส่วน10เรายังตอบไม่ได้ถูกต้องไหมคะเราจะต้อง ไปเอาที่เดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นตอบแล้วกันนะคะ เปลี่ยนเป็น ตอบ เราจะสังเกตเห็นว่า เศษ4ส่วน10ตัวนี้นะคะเศษ4ส่วน10นี่นะมันก็คือเศษอะไรคะ ถูกต้องค่ะเศษ4ส่วน10ก็คือเศษ2ส่วน5และเศษ2ส่วน5นี้มันเป็นยังไงคะ มันก็คืออยู่กับจำนวนนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนเป็น2เศษ2ส่วน5มีค่ามากกว่า ตัวนี้นะคะ มีค่ามากกว่า ตัวนี้แทนที่เราจะตอบตัวนี้เราต้องไปตอบตัวข้างบนถูกต้องไหมคะ มีค่ามากกว่า2เศษ3ส่วน10นะคะ ตัวอย่างนี้ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจตัวอย่างที่1และตัวอย่างที่2เป็นอย่างดีนะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจหรือยังเกิดข้อสับสนนะคะนักเรียนสามารถสอบถามใต้คลิปหรือว่า ทักมาส่วนตัวคุณครูก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้ ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะคะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากคุณครูองุ่นในวันนี้ค่ะ ชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ